โอเคครับ อันนี้หลังจากที่ผม เจียพลอยมาเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วพี่น้องเบิ่ง อันนี้คือก้นครับนี่เจียก้น เจียก้นเจียหน้านี่คือเจียมาเรียบร้อยแล้ว หน้านี่ผมก็เจียมาแล้วครับ ก้นก็เจียมาแล้วใส่เกียร์หาครับ ต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้วเนาะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปวิดีโอต่อจากนี้ไปก็คือเป็นการเซตครับแกะ แกะต้มเสร็จส่งครับ ก็ใส่ตะเกียงคือเก่าครับอ่างไฟย่างไฟให้มันร้อนๆ เอาปากคีบดึงออกนี่ครับ ปากคีบดึงออก อันนี้มันเม็ดเดียวนะครับเนาะ ถ้าเม็ดเดียวก็เอาแฉลกจับแฉลกออกแน่แต่ว่ามันร้อนเนาะพี่น้องร้อนร้อน นี่โอเคครับนี่แกะมาแล้วก็สิเป็นเม็ดจังซี่ บัดนี้ก็สิทำการต้มบัดนี้ต้มใส่โซดาไฟ นี่ครับอันนี้ก็คือเป็นโซดาไฟเด้อพี่น้องนี่เป็นโซดาไฟ ใส่นี่ก็ใส่บ่หลายดอก ถ้าใส่มากจนเกินไปนี่ก็บ่ออกครับ กลายเป็นเหนียวเลย ใส่ก็สิอยู่ระยะประมาณชิ้นขนาดนี้ บัดนี้ก็เติมน้ำไปจักหน่อยหนึ่ง โอเคครับนี่เติมน้ำมาแล้วเรียบร้อย บาดนี้ต่อมานี่ก็คือ ต้มครับต้มนี่ก็ถ้าว่าย่างสี่ก็ได้อยู่ถ้าวางลงสี่ก็ได้ แต่ว่าเพื่อความชัวร์เอานี่ขัดจักหน่อยหนึ่ง เพื่อว่าไฟข้างล่างมันสิบ่ดับครับ บาดนี้รอให้มันเดือดครับบาดนี้รอให้มันเดือดจักหน่อยหนึ่งเพราะให้มันแฉลกมันออกครับ อ่าครับอันนี้หลังจากที่ต้มมาจนเดือดแล้วนะครับเนาะแล้วก็ขีบเบิ่งครับ อ่าโอเคแฉลกก็ออกเรียบร้อยแล้ว แฉลกก็ออกแล้วครับอันนี้ ขั้นตอนต่อไปก็ดับตะเกียงให้มันเรียบร้อยครับก็สามารถสิไหม้ อ่าโอเคครับ บัดนี้มาล้างพลอยครับบัดนี้ล้างพลอยก็เราก็ใส่น้ำเปล่านี่แหละ น้ำธรรมดานี่ครับล้าง ล้างก็ประมาณจักสองสามเทื่อนี่ครับ เทน้ำโซดาไฟออกก่อนครับ แล้วก็เอาน้ำเปล่านี่ล้าง นี่ครับบีบล้างบีบล้าง แบบนี้แหละครับเนี่ย โอเคครับบาดนี้ ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นทำการเสร็จ ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการเซตครับบัดนี้เซตมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่ง เซตออกมาแล้วมันสิเป็นหน้าตาจั่งใดครับ อันนี้จี้เม็ดเดียวก่อนเด้อพี่น้องแต่ว่าปกติแล้วพลอยมันมีหลายเม็ดอยู่ พลอยมาเป็นสี่สิบห้าสิบเม็ดพุ่นล่ะหลายเม็ดเติบอยู่ อันนี้ก็คือเกียร์ เกียร์เป็นตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนเม็ดหนึ่ง เช็คเบิ่งก่อนครับ โอเคครับเรียบร้อย บาทนี้ใส่พี่น้องเบิ่งเด้อบาทนี้ ใส่พี่น้องเบิ่งหลังจากที่เจียเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ที่ผมขีบให้เบิ่งกันนี่คือหน้าพลอยครับเนี่ย อันนี้อันนี้เป็นหน้าพลอยครับเนี่ย เสือน้อยเห็นบ่เนาะ อันนี้เป็นก้นพลอยแหลมๆอยู่นี่ครับ อันนี้เป็นหน้าพลอย กล้องมันอาจสิบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้องก็สิอยู่ในระยะประมาณนี้ล่ะ พยายามให้พี่น้องเบิ่งอยู่ เออนี่นี่นี่ครับนี่ จังซี่นี่สิเห็นงามดีอยู่ ที่เห็นอยู่นี่คือหน้าพลอยครับนี่ เห็นอยู่นี่ อันนี้ผมพลิกมานี่ก็คือก้นพลอยครับนี่ ก้นมันสิเตี้ยแน่อยู่เม็ดนี่ก้นเตี้ย ก้นเตี้ย งานเป็นงานซิลอนพี่น้องงานซิลอน หน้าก็แซมคูครับหน้าแซมคู ก้นก็สี่สันเหลี่ยมทะลุ นี่ครับอันนี้คือ เป็นเม็ดเรียบร้อยแล้ว เสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับทั้งเม็ด โอเคนะครับเนาะหลังจากนั้นก็ เพิ่นก็สิเอาไปใส่หัวแหวนหรืออาจสิเอาไป เป็นเครื่องประดับอย่างอื่นต่อไปเนาะครับเนาะ เอาโอเคครับสำหรับ สำหรับการต้มพลอยเสร็จพลอยครับ หลังจากที่ผมเกลี่ยเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะก็สิประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอยุติไว้ในเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ก็จังเบิ่งกันเรื่อยๆครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ ติดตามเบิ่งเรื่อยๆครับ เพราะว่าสิมีพลอยมีงานหลายรูปหลายแบบหลายทรงหลายเหลี่ยม มาเฮ็ดมาทำกันครับทั้งงาน save น้ำหนักก็มี งานบ่ save น้ำหนักก็มีครับ โอเคเนาะครับเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ